สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมจาพัชระครับผม
ผมเฟิร์สฉลองรัตน์ครับ
อ่าวันนี้มาร่วมงานแพรวเป็นยังไงบ้าง
ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเคยเนาะแม้จะเป็นครั้งที่สองแล้ว
ตื่นเต้นเหมือนเดิมใช่ครับ
แล้วก็มาร้องเพลงให้ทุกคนฟัง แต่อีกใจหนึ่งตื่นเต้นแต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่า เออ เหมือนเราได้มีโอกาสมาเจอแฟนๆทุกคนก็หายตื่นเต้นขึ้นเยอะครับ
ครับ
รอบนี้มีโชว์เพลงใหม่ด้วยซ้อมมานานไหม
อ๋อให้บอกจริงๆเหรอครับจริงๆเราก็ซุ่ม <laughs> เป็นเวลาสักพักหนึ่งครับผมสักพักหนึ่ง
ใช่ครับ
อืม
อ่ะแต่ว่าในปีนี้คุณมีทำของมาร่วมประมูลด้วยอ่ะไหนพูดถึงของประมูลของคุณสองคนหน่อยสิคะ
อืมครับผม ครับ
ครับก็เป็นกระบอกน้ำเนาะที่เขาให้เราสองคนวาดของผมเนี่ยจะวาดเป็นรูปหมีที่ผมชอบวาดอะไรแบบเนี้ยครับเพราะว่าเวลาเหนื่อยๆก็ได้คิดถึงผมบ้าง
อืม ครับ <laughs> ครับของผมก็เป็นกระบอกน้ำที่ผมอยากให้ทุกคนที่ได้กระบอกน้ำนี้ไปไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะก็สามารถเอาไปใช้กินน้ำได้เพราะว่าจริงๆผมอะเป็นคนที่ชอบกินน้ำเยอะอยู่แล้วเพราะผมเป็นคนปากแห้งกินน้ำชอบกินน้ำเยอะแล้วก็อยากจะให้แบบถ้าวางไว้บนโต๊ะเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันดูน่ารักแล้วมันดูน่ากินดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็วาดเป็นรูปสวนแล้วก็มีดอกไม้มีต้นไม้ครับ
อ่างั้นพูดเชิญเชิญให้แฟนๆมาร่วมบริจาคกันหน่อย
ครับก็อยากเชิญเชิญแฟนๆทุกคนนะครับที่อยากได้กระบอกน้ำน่ารักน่ารักของเราก็มาร่วมทำบุญเนาะได้กระบอกน้ำที่น่ารักด้วยแล้วก็ได้ทำบุญด้วยได้สองต่อกันเลยทีเดียว
อืมครับ ครับผม
อ่ะค่ะมาพูดถึงซีรีส์หน่อย Remember Me ปิดกล้อง
ครับผม
ครับ
แล้ว
ครับ
ครับผม
เป็นไงบ้าง
โล่งหัวมากครับพอปิดกล้อง
ทำไมครับ
ผมต้องใส่วิกไงผมต้องใส่วิกไงแต่ว่า
ต้องใส่วิก
ตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบเออรู้สึกว่าพอใส่วิกมันทำให้เราเป็นแบบ character ได้เร็วขึ้นแต่ว่าก็สนุกดีครับถือว่าถ่ายจบแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเลยเรื่อง Remember Me
อืม ครับ
เราจะได้เห็นอะไรถึงความแตกต่างจากเดิมที่เราเคยเห็นบทบาทของจาเฟิร์สหรือเปล่า
ผมยาวขึ้น
เฮ้ยเราเคยเห็นแล้วนะคือตอนคุณผมยาวอ่ะ
แต่คนละ character ครับ อันนี้แบบว่า character ของอันเนี้ยเขาเฮ้ยอ่าเป็น
อ่า
character แบบ เป็นคนแบบอารมณ์ดีหน่อยแบบอย่างเช่นในเรื่องก่อนๆ
อืม
Don't Say No อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะรู้สึกว่าเออผมอาจจะเป็นคนที่แบบเก็บๆหรือไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องเนี้ยจะเป็นแบบจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลยจะจะแบบจะต่างยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
อืม อืม อืม
แล้วเฟิร์สล่ะคะ
ของเฟิร์สก็จาก character เก่าที่จะดูเป็นคนที่มั่นใจแบบ fierce fierce หน่อยอันนี้เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างไม่มั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยต้องการพัฒนาตัวเองเพื่อใครคนหนึ่งละกันครับประมาณนี้ใช่
อ่า แล้วเราตกเราจะได้ชมซีรีส์เรื่องนี้ช่วงไหน
จริงๆก็เท่าที่วางแผนไว้เป็นปลายปีนี้ครับผม
อ่า
เดี๋ยวเอ่อถ้าเกิดวันแบบที่แน่นอนก็ฝากติดตามใน ไอ จี เราหรือว่าเดี๋ยวเราจะแชร์ให้ทุกคนรู้เลยว่าจะมาตอนไหนครับ
ครับ ครับ
พูดถึงหน่อย fan meet กำลังจะมีที่สวิตเลย
ครับผม
อืม
เปิดมาที่แรกก็โอ้โห
ตามไปด้วยกันไหมครับ
<laughs> ได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
อ่าไหนพูดถึงหน่อย fan meet ที่แรกเลย
ก็เป็นครั้งแรกของเราด้วยเนาะ
อืม
แล้วก็รู้สึกเราก็รู้สึกดีใจมากที่เราได้แบบได้ได้แบบไปเจอทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังไงก็แค่ทุกคนมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากนะครับผมได้ไปก็ดีใจเหมือนกัน
อืม
อืม เหลือเวลาเตรียมตัวอีกประมาณเดือนนึงอะไรเงี้
ครับ
ครับผม
ยพวกคุณเตรียมตัวยังไงกันบ้าง
ตอนนี้เหรอฮะ
อืม
บาง <laughs> เตรียมตัวยังไงบอกได้หรือเปล่า
ได้
เอ้ยแต่ว่าเอาเต็มตัวเรื่องร่างกายก่อนแล้วกันแล้วก็พักผ่อนให้มากขึ้นแล้วก็ไปศึกษามากขึ้นว่าเวลาเขาเป็นยังไงหรือว่าแบบเราไปเมืองไหนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่แบบเราไปเราก็ได้ไม่เกิดการแบบ
ฮะ
jet lag jet jet lag
เจ็ตแลก
jet lag ที่แบบหนักมากอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
เออ
ครับ
แล้วเฟิร์สล่ะคะ
จริงๆของเฟิร์สไม่ไม่ได้จริงๆผมแค่มีแค่เรื่องภาษาแล้วก็มีไปเรียนเพิ่มเติมเรียนภาษาแบบเราอยากให้แบบเราอยากพูดกับเขาได้อยากรู้ว่าจริงๆเนี่ยที่เขาพูดเขาพูดพูดอะไรกับเราแล้วเราก็อยากจะสื่อสารกลับไปได้ให้ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ส่วนที่เหลือเราก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเพราะเรารู้สึกว่าเราเราตื่นเต้นแล้วเราเหมือนเราก็อยากจะเจอทุกๆคนเหมือนกัน
เปิดมาที่แรกก็แบบไกลเลย
ใช่ครับ
เออ
ไปช่วงหนาวๆด้วยเห็นเขาบอกว่าไปช่วงหนาว
ในช่วงหลังๆนี้เราต้องหาคนกอดหรือเปล่า
เอ้ยมันต้องมีเสื้อตัวใหญ่สักตัวมานั่งคลุมอย่างเงี้ยเนาะ
เอ้ย
อ๋อเอ้ยแต่คุณมีหมีเป็นของตัวเองไปด้วยแล้วนี่น
ตั้งเตาผิง
เอ้ย
เอ้
า
ย
แต่ถ้าใครอยากมีกระบอกน้ำนะก็อย่าลืมร่วมประมูลนะฮะ
อ่ะพูดถึงจาหน่อยถ้าโชว์วันนี้เราเห็นแบบคุณมีการแบบขยับร่างกายอย่างงี้คุณจะมีโชว์เต้นในแฟนมีตหรือเปล่า
ครับผม เฮ้ย
มีไหมนะ
<laughs> ใน fan meet ไม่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 น่ามีฮะเฮ้ยหรือหรือว่ามีหรือเปล่า
เอ้ยไม่มีสัก ไม่มีสักหน่อยเหรอจ้า
ฮะ มีชวนชวนขยับนิดนึง
เอ้ยได้อยู่นะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหมได้ไหมเฟิร์สจาเต้นได้ไหม
ไม่รู้ครับ
อ่ะเรื่องเต้นเราไม่ห่วงเฟิร์สอยู่แล้ว
ครับผม
จาคิดจะโชว์ไหม
ห่วงผม
เออ
ก็ถ้าเกิด
เอาจะบอกความลับ
มีมีมีโอกาสหรือว่ายังไงต้องรอติดตามดูดีกว่า
อืม
เออ
อ่า
อ่ะหลังจากสวีทแล้วเราจะมีที่ไหนอีกหรือเปล่าพอ spoil ได้ไหม
อ
อืมื
มก็จริงๆอยากให้มีในหลายๆที่ก็เดี๋ยวรอเอ่อทางผู้ใหญ่ครับเขาคอน confirm อีกทีหนึ่งว่ามีที่ไหนบ้างครับ
แต่ได้ข่าวแว่วๆว่าคุณจะมีในเอเชียด้วยนี่ใช่ไหม
อืมเวลเวล
แว่วๆมาว่า
ใช่ครับก็รอรอ confirm อีกทีหนึ่ง
ยังยังรอ confirm รอ confirm ครับ
ครับ
แล้วแฟนๆในไทยล่ะด้อมจิ๋วด้อมจิ๋วไทยจะได้สัมผัส
ครับ
fan meet ของจาเฟิร์สเมื่อไหร่
อุ้ยอันนี้ก็ต้องรอผู้ใหญ่เหมือนกันครับแต่ว่าจริงๆเราก็อยากอยากอยากแบบในไทยก็อยากเจอทุกคนเหมือนกันครับอยากอยากจะให้ทุกคนแบบมีความสุขเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
หรือว่าหรือว่าต้องให้แฟนๆติดแฮชแท็กอะไรอย่างนี้หรือ
ฮะ
อุ้ย
เปล่า
โอ้ยจริงๆจริงๆเราเราก็อยากจัดแฟนมีตในไทยเหมือนกันเพราะเราก็อยากเจอทุกๆคนแบบใกล้ชิดเหมือนกันเราเราเคยมีโอกาสเจอทุกๆคนแบบใกล้ๆอยู่แล้วครั้งหนึ่งตอนวันงานอะไรนะที่เราร้องเพลงด้วยกันสองคนที่งานดีอะไรนะ birthday เอ้ยหรือปีใหม่หรืออะไรนะที่เราไปร้องใน hall ครบรอบเราสองคนหรือเปล่านะใช่ไหมจำได้ปะที่ที่จาจาเป็นคนดีดกีตาร์จำได้ไหมตึงตึงแล้วนี่นั่งร้องเพลง
อ๋อเป็นงานวันครบรอบของเราเองมันก็คล้ายๆแบบ
ใช่
fan meet อะไรอย่างเงี้ยเป็นวันวันเกิดเป็นวันเกิดเราเป็นวันเกิดเราใกล้ๆ
ใช่จริง
มีไหมล่ะถ้าแฟนๆติดแฮชแท็กติดหนึ่งในห้าหรืออะไรอย่างเงี้ยจาจะโชว์เต้นอะไรอย่างเงี้ยสักหน่อยไหมเฟิร์ส
กัน เฮ้ย เฮ้ย อาจจะเป็น อาจจะเป็นตัวเร่งก็ได้นะ
น่าสนใจ
เออ
อาจจะเป็นตัวเร่งก็ได้นะครับ
อ้อนเลยอ้อนแฟนๆว่าถ้าเกิด
ครับ
ถ้าเกิดยังไงดีเฟิร์สให้จาเต้นหนึ่งเพลง
ถ้าเกิดอ่าติดแฮชแท็กละกันอยากมีแฟนมีตจาเฟิร์สของตัวเอง
เออ
เออ ถ้าติดสักอันดับ
หนึ่งในห้าอ่ะหนึ่งในห้า
อันดับห้าละกันหนึ่งในห้าหนึ่งในห้า
จาจะโชว์เต้น
สักสักหนึ่งที
ผู้ผู้จัดการเครียดแล้วตอนนี้ผู้จัดการเครียดแล้ว
เต้นหนึ่งเพลงใช่ไหมจาคะ
ครับผม
จาจะโชว์เต้นหนึ่งเพลง
ขอไม่รับปากนะครับ
เฮ้ยแฟนๆจะทุ่มให้คุณแล้วนะเร็วสิ
มามาอ่ะเต้นเต้นเต้นแต่ทุกคนต้องเต้นด้วยกันนะทุกคนต้องเต้น
อ่ะช่วยกันเลียงช่วยกันรีเลยนะ
เอ
ด้วยกันครับ
อ่าได้
อโอเคงั้นหนึ่งในห้ารอเลยนะ
ครับผม
โอเคงั้นให้เราคู่ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับก็ฝากไว้นะครับ Remember Me เราสองคนก็ตั้งใจกับเรื่องนี้มากทุกๆคนนักแสดงคนอื่นทุกๆคนเลย
ครับ ครับ
ก็ยังไงก็อยากฝากทุกคนด้วยนะครับผม
ครับ
โอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่แจ๊คขอบคุณครับ
ครับ